สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเป็นเครื่อง MacBook Air นะครับสี Space Gray 13 นิ้ว ปี 2020 โมเดลเป็น A2337 นะครับ เครื่องนี้นะครับลูกค้าส่งเข้าบริการเครื่องนะครับ หน้าจอติดปกติเลย แต่ว่าส่วนหน้าจอเนี่ยมันพิกเซลมันผิดมันเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยลายนะครับผมก็อาการนี้นะครับลองเช็คดูเบื้องต้นนะครับ เป็นที่ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ก็ทางร้านนะครับทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ LCD ไปก็คือตัวนี้นะครับผมจริงๆตัวนี้ไม่มีรอยแตกนะครับ แต่ว่าตัว หน้าจอลูกค้ามีคราบน้ำนะครับ นี่ เป็นพิกเซลเป็นคราบออกไซด์คราบเขียวขึ้นมาเลยนะครับ จึงอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเครื่องนี้อาการเสียเนี่ยมาจากในส่วนของตัวโดนความชื้นจอโดนน้ำนะครับ จึงทำให้ตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอมันแสดงผลผิดปกตินะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ LCD ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็หน้าจอติดใช้งานได้นะครับผมก็ตัวนี้จบงานสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่อง macbook นะครับ หน้าจอเสีย หน้าจอไม่ติด หน้าจอแตก ส่งให้ Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มี 10 สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ